สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว SUPHATSARA WONGCHAIYANIT รหัสนิสิต 67093140 ลำดับที่ 7 42 วันนี้จะมาแสดงการหาอันดับของปฏิกิริยาโดยการทำ Curve Fitting by using Microsoft Excel Software ค่ะ โดยอันดับแรกนะคะ เราจะมา search reference ของเรามีด้วยกันทั้งหมด 2 ตัวนะคะ เราจะมา search ด้วยค่ะ ใน Google นะคะ เว็บแรกค่ะ กด Open PDF นะคะ นี่ก็จะเป็น reference อันแรก อันที่ 2 นะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ กดเว็บที่ 2 นะคะ เราจะดาวน์โหลดลิงก์ที่ 2 นะคะ โดย password จะมีดังนี้ค่ะ เมื่อดาวน์โหลดแล้วมันจะขึ้นเป็นหน้านี้นะคะ จะเป็นหนังสือนะคะ เราจะมาเริ่มทำข้อมูลกันเลยนะคะ ข้อมูลของเราจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ข้อมูล ข้อมูลแรกจะเป็นปฏิกิริยาอันดับที่ 1 และข้อมูลที่ 2 จะเป็นปฏิกิริยาอันดับที่ 2 ก่อนอื่นเลยเราจะมาทำการคำนวณค่าเฉลี่ยของข้อมูลความเข้มข้น C2H4 ที่ได้จากการทดลองนะคะ โดยใส่สูตรว่าเท่ากับ average B12 colon B19 enter นะคะ ต่อมานะคะเราจะมากำหนดค่าเริ่มต้นก่อนการคำนวณเพื่อหาค่าที่เหมาะสมที่สุดของความเข้มข้นเริ่มต้นนะคะ โดยจะกรอกที่ช่อง D7 เราจะกำหนดว่า 0.0100 นะคะ เราจะกำหนดค่าเริ่มต้นก่อนการคำนวณเพื่อหาค่าที่เหมาะสมที่สุดของค่าคงที่อัตราของปฏิกิริยาอันดับที่ 1 ที่ช่อง D8 ว่า 0.0001 ค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาหาคำนวณหาค่าครึ่งชีวิตของปฏิกิริยาอันดับที่ 1 นะคะ ที่ช่อง D9 จะใส่สูตรว่าเท่ากับวงเล็บเปิด ln วงเล็บเปิด 2 วงเล็บปิด วงเล็บปิด หารด้วย D8 enter ต่อมาเราจะมาคำนวณค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์นะคะ โดยจะพิมพ์สูตรที่ช่อง D10 ว่าเท่ากับ 1 ลบ วงเล็บเปิด D20 หารด้วย E20 วงเล็บปิด enter ต่อจากนั้นเราจะมาคำนวณหาค่าความเข้มข้นของ C2H4 ที่เวลาต่างๆ ที่เป็นปฏิกิริยาอันดับที่ 1 โดยเราจะใส่สูตรที่ช่อง C12 ว่าเท่ากับ string D string 7 คูณด้วย exp วงเล็บเปิด ลบ string d string 8 คูณด้วย a12 วงเล็บปิด enter ค่ะ จากนั้นเราจะถ่ายทอดคำสั่งลงไปจนถึง C19 นะคะ ต่อมาเราจะมาคำนวณหาค่าผลต่างยกกำลังสองของค่าที่ได้จากการทดลองกับค่าที่ได้จากการคำนวณนะคะ โดยเราจะใช้สูตรที่ช่อง 12 ใส่ว่าเท่ากับ วงเล็บเปิด B12 B12 ลบ C12 วงเล็บปิด ยกกำลังสอง เราได้แล้วเราจะถ่ายทอดคำสั่งจนถึง D19 นะคะ เมื่อได้แล้วเราจะมาคำนวณค่าผลรวมของค่าผลต่างยกกำลังสองค่ะ โดยใส่สูตรว่าเท่ากับ sum D12 colon D19 วงเล็บปิด enter ต่อมานะคะเราจะมาคำนวณค่าผลต่างยกกำลังสองของค่าที่ได้จากการทดลองกับค่าเฉลี่ยของผลการทดลองนะคะ โดยเราจะใส่สูตรที่ช่อง E12 ว่า เท่ากับวงเล็บเปิด B12 ลบ string B string 20 string วงเล็บปิดยกกำลังสองนะคะ จากนั้นเราจะถ่ายทอดคำสั่งลงไปจนถึง E19 ค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาคำนวณค่าผลรวมของค่าผลต่างยกกำลังสองค่ะ sum ที่ E12 colon E19 enter นะคะ หลังจากที่เราได้ข้อมูลแล้วเราจะมาแทรกข้อมูล เราจะมาแทรกกราฟนะคะ โดยให้แกน x เป็นเวลาและแกน y เป็นความเข้มข้นค่ะ หลังจากที่คลุมแล้วกดแทรกเพิ่มแผนภูมิกระจายนะคะ เพิ่มองค์ประกอบต่างๆ แล้วเราจะมาปรับกราฟนะคะ ปรับกราฟให้เป็นสีแดงนะคะ สีแดงโปร่ง ทำเครื่องหมาย ไม่เติม สีแดง และจะเปลี่ยนชื่อแกนนะคะ แกน y เป็นความเข้มข้นของ C4H6 หน่วยเป็นโมลาร์นะคะ ส่วนแกน x นะคะ จะเป็นเวลาค่ะ หน่วยเป็นวินาทีนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาเพิ่มกราฟของปฏิกิริยาอันดับที่ 1 นะคะ กดที่ตรงนี้ค่ะ กดตรงนี้แล้วก็เลือกข้อมูล จากนั้นกดเพิ่มชุดข้อมูลเป็น first order ตรงนี้นะคะ แกน x เป็นเวลาค่ะ แกน y นะคะ จะเป็น y cal ของปฏิกิริยาอันดับที่ 1 ค่ะ กดตกลง ตกลง เราจะปรับกราฟนะคะ โดยเราจะให้เป็นเส้นทึบค่ะ เป็นสีฟ้า เราจะเอาเครื่องหมายออกนะคะ จากนั้นเราจะกดที่ช่อง D20 ค่ะ แล้วเราก็จะกดที่ข้อมูล กด Solver แล้วก็กดเปลี่ยนตรงข้อมูลตรงนี้นะคะ ให้เป็น D20 จากนั้นกด to min กด by changing ตรงนี้นะคะ ให้เป็น D7 กับ D8 จากนั้น กดเลือก select solving method นะคะ เป็น GRG non-linear กด solve กดโอเคค่ะ เราได้อันแรกแล้วนะคะ เราจะมาทำของปฏิกิริยาอันดับที่ 2 นะคะ โดยกำหนดที่ช่อง G7 นะคะ กำหนดค่าเริ่มต้นก่อนการคำนวณเพื่อหาค่าเหมาะสมที่สุดของความเข้มข้นเริ่มต้นนะคะ เราจะกำหนดที่ 0.0100 ค่ะ แล้วเราจะกำหนดที่ช่อง G8 นะคะ กำหนดค่าเริ่มต้นก่อนการคำนวณเพื่อหาค่าที่เหมาะสมที่สุดของค่าคงที่อัตราของปฏิกิริยาอันดับที่ 2 ว่า 0.0100 ต่อมานะคะเราจะมาคำนวณค่าครึ่งชีวิตนะคะของปฏิกิริยาอันดับที่ 2 โดยใส่สูตรที่ช่อง G9 ว่าเท่ากับ 1 หารด้วย วงเล็บเปิด string G string 8 คูณด้วย string G string 7 วงเล็บปิด Enter นะคะ จากนั้นเราจะมาคำนวณค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์นะคะ โดยใส่สูตรที่ G10 ว่า เท่ากับ 1 ลบ วงเล็บเปิด G20 หารด้วย H20 วงเล็บปิด Enter จากนั้นเราจะมาคำนวณความเข้มข้นของ C2H4 ที่เวลาต่างๆที่เป็นปฏิกิริยาอันดับที่ 2 นะคะ โดยจะใส่สูตรที่ช่อง F12 ว่าเท่ากับ string G string 7 หารด้วย วงเล็บเปิด วงเล็บเปิด string G string 7 string G string 7 แล้วก็คูณด้วย string G string 8 คูณด้วย S12 วงเล็บปิด บวก 1 วงเล็บปิด วงเล็บปิด Enter จากนั้นเราจะถ่ายทอดคำสั่งลงไปจนถึง F19 นะคะ ต่อจากนั้นเราจะมาคำนวณค่าผลต่างยกกำลังสองของค่าที่ได้จากการทดลองกับค่าที่ได้จากการคำนวณนะคะ ที่ช่อง G12 โดยจะใส่สูตรว่าเท่ากับวงเล็บเปิด B12 ลบ F12 วงเล็บปิด ยกกำลังสอง เราจะถ่ายทอดคำสั่งลงไปจนถึง G19 นะคะ จากนั้นจะมาคำนวณค่าผลรวมของค่าผลต่างยกกำลังสองของค่าที่ได้จากการทดลองกับค่าที่ได้จากการคำนวณนะคะ จะใส่สูตรเท่ากับ SUM หรือว่า sum นะคะ G12 colon G19 Enter ต่อมานะคะเราจะมาคำนวณค่าผลต่างยกกำลังสองของค่าที่ได้จากการทดลองกับค่าเฉลี่ยของผลการทดลองนะคะ โดยจะใส่สูตรที่ช่อง H12 ว่าเท่ากับวงเล็บเปิด B12 ลบ string B string 20 string B string 20 วงเล็บปิดยกกำลังสอง เราจะถ่ายทอดคำสั่งลงไปจนถึง H19 นะคะ จากนั้นเราจะมาหาคำนวณหาค่าผลรวมของค่าผลต่างยกกำลังสองนะคะ เท่ากับ sum sum H12 colon H19 เธอเมื่อได้ค่าแล้วนะคะ เราจะมาแทรกกราฟด้วยกันค่ะ โดยกดตรงนี้ กดเลือกข้อมูล กดเพิ่ม ชุดข้อมูลเป็น second order fit นะคะ แกน x เป็นเวลา แกน y จะเป็น y cal ค่ะ กดตกลง กดตกลง จากนั้นเราจะมาปรับเส้นกราฟนะคะ จัดรูปแบบข้อมูล เส้นทึบ เป็นสีเขียว เส้นประ เครื่องหมายเราจะเอาออกนะคะ จากนั้นเราจะกดที่ G20 ค่ะ จากนั้นกดที่ข้อมูล กด Solver เราจะเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้นะคะ Set Objective นะคะ เป็น G20 จากนั้นกด To Min เซตตรง by Changing นะคะ จะเป็น G7 แล้วก็ G8 นะคะ แล้วก็เซตตรงนี้ให้เป็น GRG Non Linear แล้วก็กด Solve แล้วก็กดโอเคค่ะ ก็จะเสร็จสิ้นนะคะ ขอจบการแสดงวิธีการหาอันดับเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ